เข้าแบบปกติ
งั้นเดี๋ยวตาถัดไปซื้อเลยนะ
เรามาแล้ว
งั้นเดี๋ยวตาถัดไปซื้อเลยนะ
มาแล้วใส่ชุด เอาไหนมาป้าย
คนไหนน่ะ
ไปด้วยไปเอาโซฟาก่อนแป๊บ
ไหนน่ะ
ฝากเอามาให้เราด้วยนะ
ฝากเอามาให้เราด้วยนะ
เค
ที่ชาลี
อุ้ม
ที่ชาลี
ชิ้นละ 20
ละ20
ปืน ปืน เอาไป
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไป
เดี๋ยวมันไม่ใช่
เอามาให้
เลย
เอาไป เอาไป บอกให้เอาไป
นี่ก็ไม่ใช่เจออะไรวะเนี่ย
นี่ก็ ให้เจออะไร
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
ว้าย มีรถชนแล้ว
จากเขตชายแดน
จากเขตชายแดน
ใครให้เองมาตรงนี้วะเนี่ย
ใครให้ เองมาตรงนี้เนี่ย
ตีเมื่อกี้เราเห็นร้าน
บาน
ที่เราเห็น
แผ่นดินก็เผือกเรือกัน
เมื่อกี้เราเห็นร้านคุกกี้
ได้
เมื่อกี้เราเห็นร้านคุกกี้ขึ้น
ขึ้น มาหาป้าป๋า
หาปากกา
เฮ้ย รถนี้เสียงดังนะเว้ย ไม่ให้เข้าหรอก
มันเข้า
เฮ้ยอยากให้มันขึ้นรถ
ถ้ามันขึ้นมาแล้ว
ถ้ามันขึ้นมาแล้ว
ลองพามัน
ลบรถออกลบรถออก
ลงพามัน
ไม่อยากไป
ลบรถ
ไม่
เดี๋ยวจะพามัน
ออก
เดี๋ยวจะพามัน
เฮ้ยมีคนโรงเรียน รอด้วย เฮ้ย เอ้ย ช่วยด้วย รถติด โอ้ย รถติด
อยากอ่อน
ยาว
เอ้ยโอ้ย รถชนอีก
เออไปซ้ายไปไกล
เออไปซ้ายไปไกล
ตีเดี๋ยวเราจะออก
โอ้ย
สีเดี๋ยวเราจะออก
ชน ชน ชนกระเทยไป มือโปร อ้ายาย ต่อไปมา อืม ทำไมเราเองขับช้าจังทำไมไม่ปรับอันนั้นน่ะ
ไม่ชอบ
เกียร์
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ปรับเกียร์ ว่าได้จ้าจ้า แป้งชนรถ ทหารไปหนึ่งที <laughs> ส้นที มีคนขี่รถทหาร น่า กลับบ้าน โอ้ย คนมี ออกไปจากรถเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นก็ไม่ขี่ ไปแล้วไปส่ง
สีเราจะสร้างบ้านตรงนี้
สีเราจะสร้างบ้านตรงนี้
เฮ้ย
อยู่ไหน
ไม่ได้จะ
อยู่ไหน
เออเลยสร้างมาเลย
เอาหลังที่ 19
เอาหลังที่19
หลังที่19ก็ดีนะ
โอ้โห
ไป
โอ้โห
อย่าบอกนะมันจะเอาหลังที่10
จะบอกนะมันจะเอาหลังที่
เดี๋ยวเราจอง
ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจอง
เอาบ้านแบบเดิมๆอ่ะ ที่เอง เคยใช้
สีเราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
กันใช่ไหม
ใช่
อืม นี่เดี๋ยวเราหาบ้าน
โอ้ย เสียงตีลำคาญ
นี่เรา หาบ้าน
ที่แบบไม่ใช่อันนั้นนะ
ไม่ใช่อันนั้นนะ
แต่ว่าเราจะเอาที่มันไม่พรีเมียม
แต่ว่าเราจะเอาที่มันไม่พรีเมียม
ในตีเราเอาแบบวันนั้นไหม
สีเราเอาแบบวันนั้นนะ
ที่เราเปิด
ใช่
ที่เราเปิด
แต่ว่าไม่มีเขา
แต่ว่าไม่มี
อยากเป็นเด็กป่วน
นี่
นี่
การเกลกุลการการกุล
เรารถเข้าไปจอดข้างใน
เรารถเข้าไปจอดข้างใน
บ้าน ตีเอ็งลองขับรถเข้าไป
เราขับรถเข้าไป
หมายถึงเอารถเข้าไปจอดอะ
หมายถึงเอารถเข้าไปจอด
เฮ้ยออกก่อนออกก่อน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้ยบ้านจอดแบบนี้
เราหมายถึงจอดตรง
ก็หมายถึงจอด
ไม่น่าได้นะ
ไม่น่าได้
มันดูเล็กไป
มันดูเล็กไป
ไปจอดเลย
อืม เอ้ยได้เหรอ
พอ
เรายังไม่ได้ปิด
เรายังไม่ได้ปิด
โดยเดี๋ยวก่อนขอจอดก่อน
เราก็จะจอด
เราก็จะจอด
แต่ว่าเราจะเอารถบรรทุก
แต่ว่าเราจะเอารถบรร
จอดยังไงวะเนี่ย
ไม่ดีปะ
ทุกไม่ดีปะ
เดี๋ยวปรับรถให้เร็วก่อน ไม่ เอ้ยอย่าขังดิ เปิดประตู รับเป็นเพื่อนบ้านยังอะ
ไม่รวมห้องคือ
รวมห้องคือ
ยังไงวะ
ยังไงวะ
อ๋อเพื่อนบ้าน
อ๋อเพื่อนบ้าน
รับยังอะ
เลิฟยัง
น้ำแข็ง
โอเค
แล้วก็ คอควาย
เออ มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปขโมย
มีเด็กป่วนมา
เอง
อย่าไปจับมัน
อะไร
มันโคตรปวดนะเด็กปวด
เฮ้ย
และ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันจะมา
ยังอ่อน
เฮ้ยเด็กคอควย
ยังอ่อน
แม่งบ้าเหรอวะ
แม่งบ้าวะ
บอกแล้วว่าให้เปิดตู้เซฟไว้ งั้นมันจะมาปล้น
ยังไม่ได้บอกเลย
ยังไม่ได้บอกเลย
เราว่าไปบ้านมันปะ
เออรีบไปปล้นเลย
ขโมยเงินกลับอะ
เออรีบไป
เอ็งช่วยเราเลยปะ
ช่วยเรา
เอ็งช่วยเราไปปล้น
ช่วยเราไปปล้น
ขโมยเงินขโมย
อ่ะไอ้นี่
นั่นไงบ้านของ
อ่ะ
ว่าแล้ว ไอ้นี่นี่เองมันปล้นบ้านเรานี่
ปัญญาอ่อน เออปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เออปัญญาอ่อน
จำได้
วาย
นี่
เอ็งวางไปเลย
เองวางไปเลย
ว่า นี่
เอ็งช่วยวางไปเลย
วางนี่สร้างบ้านเว้ย
เองช่วยวาง
มันเป็นคนไทยเหรอ
มันเป็นคนไทย
มาปล้นบ้านพวกเราก่อนน่ะ
เราเอ็งว่าแต่
แบบนี้แหละ
เรา
เอ็งว่าเราจะทำแบบไปดีไหม
เอง คิดว่าเราจะแบบ
แล้วกลัวมันไม่ใช่คนไทย
มันไม่ใช่คนไทย
แล้วก็คน
เดี๋ยวนะรถ
แล้วก็คน
อ่อน
บอกแล้วต้องเปิดตู้เซฟไว้ก่อน
อ่อน
งั้นโจรมาปล้น
ไม่ได้บอกเลย
ไม่บอกเลย
ของคาลงคงควายคาลงคงควาย
เออมันออกไปแล้วเหรอ
เออมันออกไปแล้วเหรอ
เห็นที่หน้ามันเลย
เห็นที่หน้ามันเลย
ไหนอะ ดูได้ใช่ไหม
เอ็งไปแล้ว
เองไปแล้ว
มันไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
โคตรกากมันโดน
โคตรกากมันโดน
คืนแค่เนี้ยมันก็
คืนแค่นี้มันก็
ไปแล้ว
มันร้องไห้มั้งสงสัย
ไปแล้ว
เออ
มันร้องไห้
เออปัญญา
เออไป
นี่เห็นปะมันหายไปแล้ว
นี่เห็นปะมันหายแล้ว
มันตายแล้ว
ตายแล้ว
สงสัยมันร้องไห้
มันร้องไห้ก็ดี
มันหายไป
มันร้องไห้ ร้องไห้กลับไปหาแม่
โอ้ เซิร์ฟติดกลับ